การจัดการขยะและของเสียอันตรายภายในบริเวณซอยแยนาบริหาร กลุ่มของพวกเราได้ทำการสำรวจพื้นที่ภายในบริเวณซอยแยนาบริหาร ในเรื่องของการจัดการขยะและของเสียอันตราย ผู้ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ไม่ได้มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และในซอยถังขยะมีจำนวนน้อย ทำให้ขยะล้นถังและล้นเป็นกองราบ การที่เราไม่คัดแยกประเภทขยะก่อนทิ้ง จะมีผลเสียเกิดขึ้นอย่างมากมาย เพราะจากการเก็บรวบรวมและการกำจัดขยะมูลฝอยไม่ดี หรือปล่อยปละละเลยทำให้มีขยะมูลฝอยเหลือทิ้งค้างไว้ในซอยจะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคต่างๆ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์หลายประการ โดยมีดังนี้ 1. เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงและพาหะของโรค ก็คือเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อนมากับขยะมูลฝอย มีโอกาสที่จะขยายพันธุ์เพิ่มเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นได้ จึงทำให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่สำคัญของเชื้อโรค แมลงวัน หนู เป็นต้น ซึ่งเป็นสัตว์พาหะนำโรคมาสู่คนได้ 2. เป็นบ่อเกิดของโรค เนื่องจากการเก็บรวบรวมและการกำจัดขยะมูลฝอยไม่ดี หรือปล่อยปละละเลยของการทิ้งขยะ จะก่อให้เกิดของเชื้อโรคต่างๆ เช่น ตับอักเสบ เชื้อโรคเอดส์ เป็นต้น เป็นแหล่งกำเนิดและอาหารของสัตว์ต่างๆ ที่เป็นพาหะนำโรคมาสู่คน เช่น แมลงวัน แมลงสาบ เป็นต้น 3. ก่อให้เกิดความรำคาญ ขยะมูลฝอยที่เก็บรวบรวมได้ไม่หมด ก็จะเกิดเป็นกลิ่นรบกวนกระจายอยู่ทั่วภายในซอย ทำให้เกิดกลิ่นเหม็น 4. ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ซากถ่านไฟฉาย ซากแบตเตอรี่ จะส่งผลต่อปริมาณโลหะในดินมาก ซึ่งจะส่งผลต่อระบบนิเวศภายในดิน และถ้ามีการเผาขยะมูลฝอยกลางแจ้ง ทำให้เกิดควันมีสารพิษ ทำให้คุณภาพของอากาศเสีย 5. ทำให้เกิดการเสี่ยงต่อสุขภาพ ขยะมูลฝอยที่ทิ้งและรวบรวมเป็นกอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขยะมูลฝอยของเสียอันตราย ถ้าขาดการจัดการที่เหมาะสม ย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ง่าย เช่น โรคทางเดินอาหารที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีแมลงวันเป็นพาหะ แนวทางในการจัดการขยะและของเสียอันตราย จะต้องแก้ไขเรื่องของการทิ้งขยะโดยไม่แยกประเภท ก็คือจะต้องชวนคนภายในซอยมารณรงค์เกี่ยวกับขยะ ว่าการที่ทิ้งขยะโดยไม่แยกประเภทจะมีผลเสียเกิดขึ้นอย่างมากมาย และเพื่อง่ายต่อการกำจัด และช่วยลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม การคัดแยกเป็นการลดมูลฝอยที่ต้นทาง ลดภาระการส่งไปกำจัดให้น้อยลง โดยการคัดแยกจะทำให้ทราบประเภทของขยะที่เกิดขึ้น และสามารถนำขยะแต่ละประเภทไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ซึ่งในการคัดแยกจะต้องมีภาชนะรองรับที่มีความเหมาะสมกับประเภทและปริมาณของขยะนั้นๆ เรามารณรงค์การช่วยกันแยกขยะให้ถูกประเภทกันเถอะ ถังสีเหลืองขยะรีไซเคิล วัสดุเหลือใช้ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ เช่น แก้ว กระดาษ กระป๋องเครื่องดื่ม เป็นต้น ถังสีเขียวขยะอินทรีย์ หรือขยะย่อยสลายได้ หมายถึงขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้รวดเร็ว เช่น เศษผัก เศษอาหาร ใบไม้ ถังสีน้ำเงินคือขยะทั่วไป ขยะประเภทอื่นนอกเหนือจากขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย เช่น ห่อพลาสติกใส่ขนม หลอด ถังสีแดงคือขยะอันตราย สิ่งที่มีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนสารอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย ประโยชน์ของการแยกขยะมีหลายด้าน ทั้งด้านสุขภาพ สามารถลดความเสี่ยงจากสารอันตราย หรือไมโครพลาสติกที่มาจากพลาสติก หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ด้านการเงินจากการแยกขยะรีไซเคิลแล้วนำไปขาย แหล่งรับซื้อก็สามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋า รวมทั้งด้านสิ่งแวดล้อมก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงสารพิษอันตรายปนเปื้อนตามแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมได้ กลุ่มของพวกเราขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ